ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ต้องสวัสดีช่อง YouTube นะคะขอบคุณช่อง YouTube นะคะที่มีพื้นที่ให้จุบนะคะขอบคุณค่ะ เมื่อกี้จุบให้เบิ่งแวบๆก่อนเลยนะลูกค้าเนาะ เป็นเหล็กแหนบ นะคะ ตีร้อนขึ้นรูปนะคะชุดประมาณตามสูตรของช่างนะคะ มา สีสัน จะไปเบิ่งเลยดีกว่าปุ๊บ เร็วๆมันหอนอากาศหอนช่างบ่อยเฮ็ดงานเดี๋ยวนี้ นะคะกูค่านะลูกค้าพร้อมซองหนังนะคะหนังวัวแท้นะคะ เหมาะกับการเข้าป่าขนาด นะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน หมดหมดเสร็จที่เราเชือกครบนะคะ ลายเจียนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบนิ้วนะคะ ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะคะสันหนาห้ามิลนะคะ ด้าม ห้าจุดห้า นะคะ ราคาสุดคุ้มถ้าเป็นซองหนังนะ อ่ะ ด้ามไม้มงคลนะคะ ชุดนี้เลยสองสองเก้าศูนย์รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยเล่มที่หนึ่ง มาเล่มที่สองค่ะคือกัน นะ นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบจุดห้า นะคะเล่มนี้ ความกว้างนะคะกว้างสุดจะอยู่ที่สอง สองนิ้วนะคะสันหนาหกมิลนะคะด้าม ห้าจุดห้า ด้ามไม้มงคล ค่ะมาพร้อมซองหนังนะคะ ซองหนังวัวแท้ หมุนหมุนเสร็จที่เราเชือกครบนะคะเอาไปแบบชุดนี้เลย สิบนิ้วเนี่ยสิบนิ้วเนี่ยทำซองหนังค่ะราคานี้โคตรคุ้มเลยนะลูกค้าเนี่ย คุ้มอีหลี ถ้าสั่งทำอ่ะซองหนังอ่ะลูกค้าก็ฮู้อยู่ว่ามันสิประมาณส่ำใดอันเนี้ยสองสองเก้าศูนย์โคตรคุ้มนะคะ มาเล่มที่สามที่จุ่มไปรีวิวอะไรก็บอกว่าจุ่มฟันผมเป็นขายเป็นอย่างเดียวนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะคะความกว้าง กว้างจะอยู่ที่สองนิ้วนะคะ สองจุดหนึ่ง นะคะสันหนา สันหนาหกมิลนะคะด้าม ห้าจุดห้า นะคะ ไม่มีฝักด้ามไม้มงคล หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย มาตัวนี้ลายเจียนะคะออกทรงโบวี่นะคะ ด้ามรังผึ้งนะคะ หมุดมือเศษที่เลยเชือกครบ นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบนิ้วนะคะความกว้าง สองนิ้วนะคะสันหนา สันหนาห้ามิลนะคะด้ามยาว หกนิ้วนะคะหมุดมือเสกที่เราเชือกครบนะคะ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย มาเล่มนี้มาถึงนี้ปุ๊บ ทิ้งผิวไฟนะคะด้ามไม้มงคลนะคะหมุดมือเสกที่เราเชือกครบ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่หกนิ้วนะคะความกว้าง หนึ่งจุดเก้า นะคะสันหนาหกมิลนะคะด้ามยาว สี่จุดแปด ไม่มีฝัก เก้าร้อย ห้าสิบ รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย นะเรื่องนี้วันนี้ปุ๊บ ด้ามไม้มงคลนะคะหมดมือเสียที่เราเชือกครบ ทำเป็นสันหยัก เห็นไหมคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ห้านิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่ ที่ หนึ่งจุดสี่ นะคะสันหนาห้ามิลนะคะด้ามยาว สี่จุดห้า นะคะ แปดเก้าศูนย์ รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะเล่มนี้ตัวนี้จะทำเป็น อันนี้ รังผึ้งนะคะ หมุนมือเสียที่เราเชือกครบ ไม้ มงคลนะคะด้าม ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สี่จุดห้า นะคะ ความกว้าง จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง สันหนา ห้า มิลนะคะ ด้ามจะ สี่จุดห้า นะคะ แปดเก้าศูนย์ นะคะ รวมส่งไปทางเพิ่ม หนึ่งร้อย สินค้ามีประกันทั้งหมด สิบเจ็ด วันนะคะ กรุณาถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ผิดพลาดประการใด จุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ช่างฮอนบริเหตุงานมันฮ้อนแฮงฮ้อนอีดีลูกค้า เอาจน อู้อู้อู้ใส่เลย กะท่าเบิ่งอารมณ์ช่างมาแหละ <laughs> นะสำหรับคลิปนี้นะคะ จุ๋มมิสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย